อ่าเกิดอะไรขึ้นกับเต่าเนาะเต่าเป็นไรลูก ฮะเต่าเป็นไร <laughs> เต่าเป็นไรครับนะเต่าเป็นไร เต่าเต่านะเต่าเต่านะเต่าเต่าเขานั่งมองอยู่นานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามองอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเต่าเต่ามองอะไร นี่เต่าเต่ามองไอ้นี่ <laughs> เต่าเต่ามองนี่เต่าเต่ามองนี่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 เขาอยากได้เขาอยากได้เต่าอยากได้ปลา อ่าอ่าอ่า เต่าอยากได้ปลา เนี่ยดูดูดู ดูเขาดูเขาเนี่ยลูกปลา เต่าเห็นแล้วโอ้โหเต่าบอกว่าตัวใหญ่มากเลยนะตัวยังใหญ่เลยตัวยังใหญ่ เออเต่าอยากได้ลูกฮะ เอาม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 าเต่ามา เดี๋ยว เต่าอยากได้ เต่าสงสัย เต่าอยากได้ปลานี่ปลาตัวใหญ่เลยเต่าอยากได้ปลา เออปลาช่อนนะครับผม ตัวผอมไปหน่อย นะแต่ตัวนี้โลหกนะครับผมตัวนี้โลหกนะ อืม เต่ามา เต่าอยากได้ปลาอ้าวอ้าวอ้าวแมวแมวเห็นปลาแล้วตกใจตัวอะไรวะตัวอะไรวะเต่ามาเร็ว นะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เต่าอยากได้ปลา ตัง ตังกลัวปลา เอากลับมังเอาไหม เนี่ยเต่ามาเร็ว หยิบหยิบกระมังนะ นั่งลง อ่า อ่าเต่าเอาดู เต่าอยากได้ปลานะเต่าสงสัย นี่พอตกได้แบบนี้นะตัวนี้เลยอย่างใหญ่เลย โลหก <laughs> เต่าเต่าอยากได้ปลาแมวบ้าเห็นเห็นปลาแล้ว มันเคี้ยวมันเคี้ยวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสงสัยเขาก็สงสัยดูเต่า อืมตัวอะไรเนาะ ตัวอะไรนะ เต่าบอกตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น เขาก็ยังกลัวเลย อ่ะต้ามาดมต้ามาดม ตัวอะไรวะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวพลิกตัวหน่อยพลิกตัวหน่อยอ่ะ พลิกตัวหน่อยตึ้ง อืม ดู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 ตัวดูตัว เออ นี่ ดูตัวครับผมอ่ะ นี่นะฝ่ามือ อ่ะ
เว้ยร้อน
นี่ยังใหญ่เลย อ่า สงสัยเต่าสงสัย <laughs>